สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภูสุคนมื้อนี้กับผู้พอยานิวกันแล้วพี่น้องยานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้องบอสบอยแล้วก็รอรอพี่น้องจ้าแล้วก็บอกว่า ทำงานซอดแจ้งทุกวัน แต่มันมีความสุขจังครับพี่น้องมีความสุขแม่นอีหลีพี่น้องได้เฮ็ดงานที่เพิ่นมัก มีความสุขจังว่าซั่นพี่น้องยานิวขออนุญาตพระเอกอ่านอ่อน บอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ เอฟ ซี ฟังเด้อจ้าพี่น้องน่ารักมากค่ะบอสบอยสู้ๆนะคะอดทน ใจเกินร้อยคือที่หนึ่งเลยครับสั่นพี่น้องแม่นอีหลีพี่น้องหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าคือ สุดยอดเฮงๆปังๆรวยๆไปเลยจ้ะพี่น้องไปทางใด เอฟ ซี กับเป็นมาให้กำลังใจล้นหลาม ทุกเวทีพี่น้องคนล้น สนามตลอดเลยพี่น้องสุดยอดคักอีหลีแสงสีเสียงเลิศเลอ perfect อลังการมากพี่น้องแล้วก็ สุดยอดคักอีหลีเพิ่นก็ปังมา ทุกปีนะแต่ว่าปีที่เก้าคือสุดยอดคักอีหลีว่าซั่นพี่น้องจากแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นเว้ามาอย่างนี้ก็ ดีใจครับได้เห็นรอยยิ้มแบบนี้ดีใจกับ บอสบอยมีความสุขในการทำงานแม่นอีหลีพี่น้องได้เฮ็ดงานในสิ่งที่ ชอบมันก็มีความสุขคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะพี่น้องให้กำลังใจค่ะยิ้มนี้มีความสุขค่ะ เงินทั้งนั้นค่ะบอสบอยสู้ๆนะคะขอให้มีความสุขมากๆเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปค่ะ ไปทางใดก็ให้ เอฟ ซี มาเป็นกำลังใจล้นหลามแม่นอีหลีคักพี่น้องจ้าบอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยพร้อมทั้งกันสอดแอนอรดีแบรนด์คือกันเพิ่นไปทางใดแฟนคลับมาให้กำลังใจล้นหลามทุกที่ทุกสถานที่สุดยอดคักอีหลีพี่น้องเฮงๆปังๆทั้งผัวทั้งเมียมีความสุขนำเพิ่นพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลยงานที่เราชอบงานที่เรารักและถนัดคือกำลังใจทำให้มีรอยยิ้มและมีความสุขค่ะบอสบอยขอให้มีความสุขมากๆนะคะเห็นรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไปจ้า สุดยอดจริงๆค่ะบอสบอยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะทำงานทุกวันขอให้มีความสุขมากๆเฮงๆปังๆตลอดไปค่ะบอสบอย สุดหล่อจังเลยค่ะบอสบอยแม่นอีหลีพี่น้องตั้งแต่เรามีเมียมาบอสบอยศิริชัยแต่งตัวแบบสุดยอดคักอีหลีพี่น้องแฟชั่นซอแอนอรดีดูแล take care สามีดีคักพี่น้องผู้นำแฟชั่นเลยค่ะบอสบอยถึงหล่อถึงหุ่นดีเสียงดีโอ้ยสุดยอดคักพี่น้องจ๋าเพิ่นลดหุ่นได้ดีใจนำเพิ่นพี่น้อง สุดยอดมากจริงๆค่ะบอสบอยหล่อมากค่ะยิ้มนี้มีความสุขมากเลยมีฐานกำลังใจพลังบวกที่ดีมากับความสดใสหน้าตาที่หล่อครบเครื่องครอบครัวที่อบอุ่นเก่งที่สุดบอสใจเกินร้อย แม่นอีหลีพี่น้องจ๋าสุดยอดค่ะอีหลีเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้มีความสุขมากๆในทุกๆวันนะคะบอสบอย หล่อมากค่ะบอสบอย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แม่นอีหลีพี่น้องถ้าว่าถ้ามื้อใดงานไปไกลโรงแรมแล้วก็ไปตรวจงานก่อสร้างอยู่หม่องโรงแรมเราพร้อมโอ้ยสุดยอดผู้บริหารสุดยอดคักอีหลีบอสบอยพี่น้องจ้าหล่อมากค่ะบอสบอย ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะบอสบอยซอแอนแม่นพี่น้องจ้าขอให้บอสบอยซอแอนเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พร้อมทั้งทีมงานสุผู้สุคนเด้อจ้าอยู่ดีมีแฮงพร้อมทั้ง เอฟ ซี พร้อมเด้อพี่น้องจ้าฝากช่องน้อยๆยายนิวของยายนิวในเด้อจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย